คนไทยเป็นคนเจ้าสมบัติสำนวน และแต่ละสำนวนนั้นก็มักแฝงด้วยคติธรรมที่มีความคมคายอยู่เสมอไป เช่นสำนวนที่ว่าขิงก็ราข่าก็แรง ซึ่งหมายความว่าต่างก็จัดจ้านพอๆกัน ต่างก็ไม่ยอมลดราวาศอกให้แก่กันและกัน หรือต่างฝ่ายต่างก็แรงด้วยกันทั้งคู่ สำนวนนี้ท่านต้องการเตือนคนที่รู้แก่โทสะหรือคนที่อวดดื้อถือดี คนที่ไม่ยอมลดราวาศอกให้แก่ใครก็ตามที่เห็นต่างหรือมีความคิดความเห็นไม่ลงรอยกับตน ท่านต้องการเตือนคนเช่นนี้ว่าจงทิ้งพยศ จงลดมานะ จงละทิฏฐิ ลดความโมโหโกรธา เพราะหากต่างคนต่างก็ไม่ยอมถอยให้แก่กันและกัน ในที่สุดก็จะเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะเปรียบไปก็เหมือนสังคมไทยในยามนี้ ที่ต่างก็อยู่ในลักษณะขิงก็ราข่าก็แรงคนไทยจึงตกอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งมานานหลายปี คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ขิงก็ราข่าก็แรง แข่งกันเสื่อม โลกก็เอื่อม ไทยก็อ่วม ท่วมทุกถม ขิงก็อ่อนข่าก็อวย ช่วยกันชม ไทยจะกลมเกลียวสมัคร มารักกัน